กกต.เตรียมชงให้นายทะเบียนพรรคการเมือง ยุบ หก พรรคร่วมรัฐบาล หก พรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หารือกับนายทักษิณ เพื่อพิจารณาเสนอชื่อบุคคลที่จะมาเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด หลังจากที่นายเศรษฐาถูกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากนายก กรณีเสนอแต่งตั้งพิชิตชื่นบานนั่งรัฐมนตรีครั้งนั้นมีความเคลื่อนไหวที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อชัดเจนว่าเศรษฐามีอันต้องพ้นจากเก้าอี้นายก บรรดาแกนนำและหัวหน้าของ หก พรรคร่วมรัฐบาล เข้าพบนายทักษิณ ก่อนที่จะมีการเคาะชื่อออกมาเป็นแพทองธารชินวัตร นั่งนายกคนใหม่ แม้จะมีชื่อชัยเกษมนิติสิริ หนึ่งในแคนดิเดต ถูกพูดถึงมาก่อน แต่ชัยเกษมติดทั้งปัญหาสุขภาพ และกรณีเคยเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนเป็นเหตุทำให้ชื่อชัยเกษมถูกตีตกไป สำหรับความผิด อันจะนำไปสู่การยุบพรรคทั้ง หก พรรคร่วมรัฐบาล คือการขอให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า ทั้งหมดทำผิดตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา ยี่สิบเก้า ที่ห้ามมิให้ผู้ที่มิใช่สมาชิกพรรคกระทำการใดอันเป็นการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ก่อนหน้านี้กกต.ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจง รวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายสันติพร้อมพัฒน์ แกนนำพรรคพลังประชารัฐ ที่อยู่ในที่ประชุมบ้านจันทร์ส่องหล้า สำหรับผู้ยื่นคำร้องมีสี่ราย คือผู้ร้องที่ถูกระบุว่าเป็นบุคคลนิรนาม นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ นายนพรุต วรชิตวุฒิกุล อดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก